สีสัน หัวเซอร์ไพรส์เม็ดเพชรบักใหญ่พี่น้อง ใส่พริกแห้งลงไปค่ะ น้ำตาลทรายแดง สิใส่เป็นน้ำตาลปี๊บก็ได้เด้อค่ะเด้อ น้ำตาลทรายขาวก็ได้ค่ะ อันนี้ผงนัว ใส่หน่อยแซ่บหน่อย ใส่หลายแซ่บหลาย บักเขือเคียสีแดง ตำ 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 ตำให้น้ำบักเขือเคียออกมาค่ะ น้ำสิได้แดงๆ ใส่ไว้ ใส่น้ำมะขามเปียก ใส่ลงไปค่ะ น้ำมะขามเปียกใส่ลงไป น้ำปลา น้ำปลาร้า ใส่ลงไปค่ะ หนึ่งทัพพี ทัพพีครึ่ง แล้วก็ยั่วค่ะ ยั่วให้เครื่องเข้ากัน ก็จะได้น้ำสีสันแบบนี้ ไป ขนมจีน ถั่ว สีสันเป็นตาแซ่บมากค่ะ น้ำลายแตก เป็นตาแซ่บปะคะพี่น้องคะ ขนมเส้นซั่วมาแบบสุดยอด มีวิธีการทำให้ด้วยนะคะคุณผู้ชมค่ะ เฮ็ดแบบจั่งใดก็จะได้สีสันแบบจั่งซี้นะคะ ผู้ใดเข้ามาแล้วเวิร์นฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ทั้งช่องยูทูบ Wern Woei แล้วก็ช่องแฟนเพจเฟซบุ๊ก Wern Woei แฟมิลี่ ให้เวิร์นนำเด้อค่ะ พ่อแม่พี่น้องคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์นำเด้อค่ะเด้อ สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องหมดสุขุสุขคนค่ะ ทางฝั่งไทย ฝั่งลาว แล้วก็ทางต่างประเทศ <laughs> คือเศร้าบัดนี้ อ้าว กะเศร้ากะสวย ตำหมึกสายค่ะพี่น้องค่ะ ตำหมึกสาย กับขนมเส้น ซั่วขนมเส้นมา บ่คิดอยากกินเส้นบักหุ่งไหมพี่น้อง อยากกินจั่งซี้ อยากกินเส้นขนมเส้นว่าซั่นว่า เป็นน้ำลายแตก เอา มาเด้อค่ะเด้อ มาค่ะ มา กินกับอันฟันฟ้า กับมะระ มะระ มะระหวาน <laughs> ต้วยขนมเส้นให้พี่น้องก่อน เป็นตานัวเลิกบ่ มันปรุงรอบเดียวแล้วเลยไหมคะ มันบ่ได้ใส่บักนาวเด้อพี่น้องเด้อ กินขนมเส้นบ่ค่อยมักบักนาว ไข่อยู่ค่ะ บ่เค็ม มาสวัสดีครับหน่อยเร็วๆ ใส่เสื้อปานสิไปรำวงมื้อนี้เพิ่นน่ะ มาทางนี้ครับ มายืนอยู่ตรงนี้ มายืนอยู่ข้างหลังหม่ามี้ตรงนี้ แล้วก็นั่งลงครับ นั่งลงให้เห็นหน้า
เขา
ไปกดสั่งช้อปปี้ กดสั่งอะไรมาเมื่อวาน พ่อตั้งอัตโนมัติเลยค่ะ ไอ้แมว มันลูกไปกดค่ะ ของมาส่งบาดนี่พี่น้อง เปิดขึ้นมาอันแรกเป็นเพชร พี่น้องเป็นตาดีใจค่ะบ่ เพชรเม็ดใหญ่ๆ นะคะ หือ ฟ้าวโทรหาไอ้แมวผู้ใดส่งอันนี้มาให้ว่าซั่นว่า แต่ก็บ่คิดว่าเพชรแท้หรอกค่ะพี่น้อง มันอันใหญ่แฮง มันเป็นสำหรับแบบทับกระดาษนะคะ นั่นล่ะมื้อเช้าโทรหาไอ้แมว <laughs> เดี๋ยวสิบอกให้ฟังท้ายคลิป มันสิเคิก วันผัวเซอร์ไพรส์เม็ดเพชรบักใหญ่พี่น้อง มันไปตรวจสุขภาพประจำปีมาเลยเด้อค่ะเด้อพี่น้องค่ะ ตรวจหลายโรคนะคะ ก็บ่มีหยังค่ะ แต่มันก็บอกหมอว่ามันกินอันนี้หลายนี่ พวกอาหารทะเล หมอบอกว่าออกกำลังกายนะครับ ว่าซั่น ให้หัวใจมันเต้น เลือดสูบฉีดนะคะ บ่ให้มันเป็นอุดตันนะคะ นั่นล่ะ ผู้ใดกินคือมันก็ออกกำลังกายนี่เด้อค่ะเด้อ มันมีหยัง เมื่อยๆ นั่นจ่มดูว่าซั่นเพิ่นน่ะ เบาหวานเบาหยังก็บ่เป็นค่ะ ไม่มีอะไร ก็ถ้าปีหน้าไปตรวจใหม่ค่ะ อันนี้ตรวจของปีนี้ ถ้าหากอย่าไปบังไฟแบบนี้สิลูก ไม่หยัง ทำไมไปมัดอันนั้นล่ะ ฮะ แซ่บเนาะ มาเป็นตาฮักค่ะ อิ่ม ตำนี่ก็ต้องแซ่บค่ะ ไปได้เพชรมาแต่ไสวะ บาดนี้พี่น้อง ไปรษณีย์มา ไอ้แมวโทรมาว่าไปรับไปรษณีย์ ซั่นแม่ย่าลงไปเอาของ มันก็เฮ็ดแนวกิน เฮ็ดแต่งของอะนะ เปิดออกมาพี่น้อง เป็นกล่อง นี่คือกล่องแหวนใช่ปะ เฮ้ย ไอ้ผัว ไอ้แมวสั่งของมาเซอร์ไพรส์บ่ ว่าซั่นว่า มันคือบ่เคยเฮ็ด ว่าซั่นเด้ ยกกล่องมาเป็นกล่องสี่เหลี่ยมพี่น้อยพี่น้อง หนักๆ บัดนี้มื้อเจ้า เฮ้ย มันระเบิด <laughs> คิดไปทั่วพี่น้อง มันน่ะคิดไป เปิดออกมาพี่น้อง เม็ดเพชร เพชรบักใหญ่ ตื่นบัดนี้มื้อเจ้าค่ะ เหลี่ยมหยาบๆ นะคะ หนักๆ ซะละ ปาดโธ่ แม่นอิหยัง ผู้ใดสั่งหยังมา ฟ้าวโทรหาไอ้แมวบัดนี้พี่น้อง ไอ้แมวก็บ่ได้สั่ง เพิ่นก็บ่ได้สั่ง บาดนี้ มันเป็นชื่อเขามา บ่ได้เป็นชื่อไอ้แมวนะคะ มันเป็นชื่อของบริษัทค่ะ ชื่อของบริษัท บาดเนี่ย ใส่เบิ่งกล่องนี่ว่าซั่น เป็นโตนั่นพี่น้อง น้องบองเห็นไหมพี่น้อง อันที่มันเว้าสอนความคนน่ะนะ สอไปสอมา หาคำว่า หาคำเป็นคนสั่งว่าซั่น ค่อยแบบโอ้ ก็จะมันตกใจพี่น้อง <laughs> กดสั่งเอง ไอ้แมวเลยเฮ็ดอัตโนมัติไว้ค่ะ ปกติหาข้างสิไปกดติ๊ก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 สินค้าไว้ซื่อ บ่ได้กดถึงขั้นตอนไปจ่ายเงินปานนั้นนะคะ บ่รู้ว่าสั่งมาจักแนว ไอ้แมวว่าหลายรายการอยู่ แต่ว่าฮอดสองรายการแล้วซั่น ไอ้แมวเลยได้ไปยกเลิก ยกเลิกอัตโนมัติการชำระเงินออกนะคะ มันพีคตรงเป็นเพชรนี่แหละพี่น้อง แกะก็แกะถืกเพชรก่อน เพชรเม็ดบักใหญ่ มื้อเจ้าเนี่ยมันตกใจอะ บ่แม่นว่าดีใจเด้ว่าสิได้เพชรฟรีอะ ตกใจว่าแม่นอีหยัง ว่าซั่น ว่าผู้ใดส่งมา มันแม่นหยัง ว่าซั่นเด้อ สอไปสอมามันหาวข้าง ยังสามตัว แดงๆ มันค่อยสิเล็ม มันค่อยสิเล็มนะคะ <laughs> แล้วพี่น้อง วันนี้ไปแล้วเด้อค่ะเด้อ มีวิธีการทำให้ด้วยนะคะพี่น้องค่ะ ผู้ใดอยากกินแซ่บๆ แบบนี้ ใครชอบมะนาว วันสิบอกทุกคลิปเลยนะคะเด้อ ใครชอบมะนาวเปรี้ยวๆ ให้บีบบักนาวใส่นะคะพี่น้อง วันกินขนมเส้น ซุมเดียวบ่ค่อยมักกินรสส้มๆ แต่คันเป็นพวกน้ำจิ้มซีฟู้ดนี่หยังเสีย เออ กินอยู่ แต่คันเป็นเป็ดตำ แต่เวิ้นบ่มักออกส้มนะคะ เวิ้นสิมักออกนัวๆ นัวหน่อยเดียวก็บ่นัวแฮงพร้อมนะคะ สิไปแล้ว พ้อกันใหม่คลิปหน้าเลยค่ะเด้อ ขอให้สุขภาพแข็งแรง ร่ำๆ รวยๆ ถูกหวยรางวัลที่ 1 หมดสุขุสุขคนค่ะพี่น้องค่ะ ไปแล้วค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ